ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะวันนี้หวานจะมาเล่าเรื่องปัญหาโลกแตกนะคะระหว่างเจ้านายกับลูกน้องไม่ว่าที่ไทยหรือที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มาฟังกันว่าทำไมเราถึงเลือกตัดนิ้วที่มันเสียออกแทนที่นิ้วทั้งที่นิ้วนั้นมันสำคัญขนาดไหนนะคะแล้วก็กฎหมายแรงงานของฝรั่งเศสมีช่องโหว่เอื้อลูกน้องมากจนเจ้านายกลายเป็นลูกน้องแล้วก็ลูกน้องกลายเป็นเจ้านายไปเลยค่ะเพื่อนๆมาฟังกันดูนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงค่ะ ล่าสุดนี้เราก็มีปัญหากับพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนะคะเรื่องของเรื่องก็คือว่าลูกค้าเขาคอมเมนต์มาว่าพนักงานเสิร์ฟไม่สุภาพกับเขาพูดกับเขาไม่ดีแล้วก่อนหน้านี้หวานก็เคยมีคอมเมนต์ทำนองนี้มาแล้วหวานก็เรียกเขามาคุยก็พูดคุยกันดีๆนี่แหละค่ะแต่เขาก็โกรธโมโหโวยวายแล้วเขาก็โทษว่าลูกค้าน่ะเป็นคนเมาแล้วก็พูดไม่ดีกับเขาเองอย่างงู้นอย่างนี้เราก็เงียบโอเค พอรอบสองมาอีกลูกค้าโทรมาขอเปลี่ยนคือเขาจะขอมาก่อนเวลา15นาที นางก็รับสายแล้วก็ไปพูดกับลูกค้าไม่ดีตอนหลังโต๊ะสำหรับ7คนลูกค้าเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าขอยกเลิกโต๊ะนะเพราะว่าพนักงานของเธอพูดกับฉันไม่ดีอันนี้มันก็เห็นข้อความแล้วก็โทรไปถามเขาแล้วก็โทรไปขอโทษลูกค้าแล้วก็มีทำนองนี้อีกค่ะแล้วก็มีมาเรื่อยๆไอเราก็ไม่ได้พูดทุกครั้งบางครั้งก็เงียบเพราะว่าพูดทีไรเขาก็โมโหและพอล่าสุดก็จะมีลูกค้ามาทานข้าวก็คือเขาสนิทกับเราเขาก็เดินมาคุยกับหวานเองในครัวเลยว่าพนักงานเธอคนนี้พูดห้วนๆนะพูดไม่มีหางเสียงเราก็ขอโทษลูกค้าแล้วเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวฉันจะไปคุยให้นะแล้วก็มีคนที่ไม่บอกเราอีกที่ไม่กล้าบอกเราแต่เขาไปพูดที่อื่นแล้วเราก็ได้ยินมาอีก แล้วก็จะมีอีกว่าลูกค้าโทรมาจองโต๊ะแล้วนางอารมณ์ไหนไม่รู้นางบอกลูกค้าไปว่าโต๊ะเต็มทั้งๆที่วันนั้นเป็นวันพฤหัสโต๊ะไม่ได้เต็มค่ะอันนี้เรามารู้ทีหลังเหมือนกัน แต่ความดีของเขาก็มีนะคะเขาขยันขันแข็งจะมาทำงานก่อนเวลาตลอดแต่ก็นั่นเถอะเราก็ต้องฟังเสียงลูกค้าด้วยหวานก็ไปคุยกับแฟนว่าจะเอายังไงกับเขาดีในเมื่อตักเตือนแล้วพูดแล้วเขาก็โมโหแล้วเขาก็ไม่ยอมรับความจริงพอล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองค่ะเขาทะเลาะกันกับคนในครัวหวานก็เลยเข้าไปห้ามหวานก็เลยบอกว่าเธอไปตำหนิคนในครัวแล้วตัวเธอเองล่ะเธอปรับปรุงตัวหรือยังที่ลูกค้าเขาว่ามาเธอปรับปรุงตัวหรือยังนางก็เลยโกรธโมโหโวยวายตะคอกใส่หวานความที่นางเป็นผู้ชายแล้วไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัวเพื่อนๆคิดดูเวลาผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัวมันโมโหแล้วมันจะโวยวายขนาดไหนแต่เราก็ไม่ได้กลัวนะเราเพียงแต่คิดว่าเราเจ็บใจที่ผ่านมาแล้วว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะเราให้โอกาสก็ตั้งหลายครั้งแล้วก็นางไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยนะคะในชีวิตแต่เราพาเขามาเที่ยวที่เมืองไทยเขาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเองอะไรเองก็จริงแต่หลักๆเลยเราก็เลี้ยงเขาด้วยพาเขาไปเที่ยวบ้านพาเขาไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ทั้งๆที่เราก็เคยไปมาแล้วเป็น10 10 20ครั้งแต่ความที่อยากพาเขาไปเที่ยวเราก็ดูแล take care อย่างดีก็คือประมาณว่าเราทำคุณคนไม่ขึ้นเราก็เลยเจ็บใจตรงนี้แหละค่ะ พอนางโกรธเราวันนั้นนางก็ไปลาป่วยเลยนะคะ นางก็ทิ้งงานไปเลย คือทิ้งงานลาป่วยแล้ววันนั้นลูกค้าก็เยอะมาก เราก็ไม่มีเด็กเสิร์ฟ แล้วนางก็ส่งใบลาป่วยมา2 อาทิตย์เพื่อนๆดูนี่แหละค่ะ เราทำไมถึงพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าที่นี่นะนิดๆหน่อยๆพนักงานเวลาโกรธเจ้านายเขาก็จะไปลาป่วย แล้วก็ขู่เราต่างๆ นานาว่าจะไปแจ้งหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาตรวจสอบเรา บอกตรงๆว่าเจ้านายที่นี่เขากลัวลูกน้องมากเลยค่ะ เขากลัวตรงนี้แหละ คือเขาไม่มีเวลาไปทำเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเพื่อนๆเข้าใจไหมคะ เราเอาทำเวลามาทำมาหากิน มาดูแลร้านเราก็แค่นี้เราก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วค่ะ แต่ที่นี่เขาจะมีหน่วยงานช่วยเหลือพนักงานนะคะ เวลาโดนเจ้านายกดขี่ข่มเหงอย่างนี้เขาก็จะไปหน่วยงานนี้นะคะ แต่บางคนก็จะฉวยโอกาสไปขอความช่วยเหลือแค่ปั้นหน้าเศร้าเล่าเรื่องเท็จนะคะ แล้วก็มาขอเงินชดเชยจากเจ้านาย อันนี้ก็สำเร็จเยอะแยะไปค่ะ หวานเคยเจอมาแล้วค่ะหลายครั้งแล้วด้วย แต่ถ้าเจ้านายนะคะ เวลามีเรื่องมีราวอะไรก็จะต้องจ้างทนายอย่างเดียวก็คือเสียเงินอย่างเดียวค่ะ ไม่มีหน่วยงานมาช่วยฟรีๆอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนตัวหวานหวานก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นเจ้านายหวานก็เคยเป็นลูกน้องเขามาก่อน หวานก็นึกถึงหัวอกใจเขาใจเราค่ะ ถ้าไม่สุดๆจริง ๆ เราก็จะไม่พูด เพราะว่าที่นี่นะคะ หาพนักงานยากมากเลยค่ะ ตั้งแต่หลังโควิดมานี่ ก็คืออาชีพร้านอาหารนี้แทบไม่มีใครอยากจะทำเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาให้ครอบครัว ที่นี่เราจะทำงานกัน2รอบนะคะ รอบเที่ยงแล้วก็รอบเย็น ก็คือทำงานเช้ายันดึกเลยค่ะ ช่วงบ่ายก็ได้พักผ่อนนิดหน่อย ที่นี่เขาจะมีกรมแรงงานประมาณว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมคะ อย่างเราเคยทำงานร้านอาหารแล้วเราอยากเปลี่ยนอาชีพ เราอยากไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ร้านอาหาร เราก็จะไปที่กรมแรงงาน แล้วก็ไปขอเขาฝึกอบรมอาชีพอื่นที่เราอยากทำสมมุติเราไม่ทำร้านอาหาร เราอยากจะไปเป็นช่างเสริมสวยสมมุตินะคะ เราก็ไปขอเขาแล้วเขาก็จะให้เราไปเรียนค่ะ เรียนเสริมสวย แล้วในช่วงที่เวลาเราไปเรียนนี้เราก็จะได้เงินเดือนด้วยนะคะ เรียนเสร็จเขาก็จะส่งเราไปฝึกงาน แล้วเขาก็จะช่วยหางานให้เรา คือช่วยเหลือจนกว่าเราจะได้งานทำค่ะ เงินเดือนก็ได้ ค่าเรียนก็ไม่ต้องเสียเพื่อนๆว่าดีไหมคะ ล่าสุดนางยอมลาออกให้เราแล้วนะคะ นางส่งใบลาออกมา แล้วก็นางลาป่วยจนถึงวันที่ 15 ค่ะ ทั้งๆที่นางไม่ได้ป่วยนะคะ นี่แหละค่ะ สุภาษิตที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดค่ะ เพื่อนๆดูอย่างหวานอย่างแฟนนี้เราทำทุกอย่างทำเกือบทุกหน้าที่เลยนะคะ แล้วเช้ามาเราก็จะมาก่อนพนักงานเลยค่ะ แม่ย่าก็มาช่วยทำความสะอาด มาช่วยลูกชายทำความสะอาดแฟนหวานเช้ามาแกก็จะไปวิ่งซื้อของให้นะคะ อาทิตย์ละ3ครั้งเราจะไปซื้อของ แล้วก็พวกปลาพวกเนื้อก็จะสั่งมาแล้วของบางอย่างเราก็จะต้องไปซื้อเองค่ะ แล้วก็มาทำความสะอาดสระมาทำความสะอาดร้านนะคะ ส่วนเวลาที่มีพนักงานเที่ยวเข้าเที่ยวออกอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะมาสอนงานเขาอีกก็เป็นเดือนๆค่ะ เขาเก่งมาจากที่อื่นก็จริง แต่ถ้ามาอยู่ที่ร้านเรามันก็จะมีระบบไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละที่ แล้วก็พนักงานเข้าออกทีก็จะมีค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าเราก็จะต้องทำสัญญาจ้างนู่นนี่นั่น เราจะมีแผนกบัญชีนะคะ ที่จะทำบัญชีให้ที่ร้านค่ะ เฉพาะแผนกบัญชีของหวานนะคะ หวานจ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสนบาทเมืองไทยค่ะ อันนี้เฉพาะแผนกบัญชีนะคะ เขาจะรับผิดชอบเอกสารรายรับรายจ่ายเงินเดือนพนักงานชั่วโมงของพนักงานเดือนนี้คนนี้ได้เท่าไหร่อะไรยังไง เขาจะรับผิดชอบมาทำให้เราหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปทำแน่นอนค่ะ ที่พูดนี่หวานไม่ได้อวดนะคะ หวานแค่อยากให้คนที่จะมาทำอาชีพเดียวกับเราบวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายในแผนกบัญชีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็การที่มีพนักงานเข้าออกบ่อยๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะ ไหนจะเป็นการเสียเวลา ไหนจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้อีกนะคะ ส่วนลูกค้าของเรานะคะ พอคนที่รู้บางคนที่รู้ว่าคนคนนี้ไม่อยู่แล้ว มาแสดงความยินดีก็มีค่ะ มาเปิดไวน์เปิดแชมเปญดื่มกับเราแสดงความยินดี แล้วก็มาให้กำลังใจบอกว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว แล้วเขาก็พูดอะไรให้เราฟังหลาย ๆ อย่างที่เขาเจอมา แล้วก็เขาไม่กล้าบอกเรา ส่วนบางคนก็ส่งข้อความมาแสดงความยินดี แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ เหมือนกับเชียร์กีฬาเลยค่ะ นึกแล้วยังขำไอ้พวกที่มาเชียร์ไม่หายยังกับเราออกรบ <laughs> คือหมู่บ้านของหวานที่หวานอยู่เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ อยู่บ้านนอกค่ะ คนทุกคนที่มาส่วนมากเขาจะรู้จักกันหมด คือลูกค้าหวานแทบทุกโต๊ะเขาจะรู้จักกันหมดเลยค่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะ สังคมบ้านนอกของเราเวลามีอะไรเขาก็จะปากต่อปากค่ะ อย่างเราทำดีเขาก็จะไปพูดถึงเราในทางที่ดีปากต่อปากไป หวานก็เลยมีลูกค้าที่มานี่ปากต่อปากนะคะ ส่วนมากไม่ใช่ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหวานคิดเสมอค่ะ เราไหว้พระสวดมนต์เราคิดดีทำดี เวลาหวานไหว้พระหวานจะชอบสวด อันไหนไม่ดีให้ปัดเป่าออกไป แล้วก็ให้เรียกสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัว เวลาหวานสวดมนต์หวานก็จะขออย่างนี้ค่ะ ขอเปิดทางให้ลูกทำมาหากิน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ